สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ก็ มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผล ของวันที่ 11 ก่อน แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดู ผลออกนะครับลาวทีวีออก 08515 นะครับ 08515 ก็เน้นในที่ 7 ระวัง 1 นะครับ ขอจับให้ที่ 75 มา 15 ตัวแทนเขา ตัวแทนของ 7 นะครับ ทุกครั้งนะครับสำหรับใครที่ติดตามแนวทางของผมผมเน้นให้7เนี่ย1มาตลอด นะครับ เน้นให้ 9 6 มา เน้นให้ 6 9 มา เน้นให้ 1 7 มาเนี่ยสลับกันอยู่เนี่ย สังเกตดูให้ดีนะครับ สังเกตดูให้ดี ตามจริงผมก็ไม่อยากให้มันเป็นตัวอื่นนะครับ อยากให้เป็นตัวที่เน้นนะครับ มันจะได้กันเต็มที่ นะครับแต่ว่าเน้นทีไร ตัวแทนเข้ามาทุกทีนะครับ เนี่ยก็เต็มๆเลยถ้ามันมา 75มันเข้า 15นะครับ ก็ถือว่า แต่ว่าใครจับ 7 กับ 1 จับชุดวินนี้ก็ถือว่าเข้าเนาะนะครับ เพราะผมเน้นให้ทุกรอบอยู่แล้วนะครับ 7 กับ 1ก็ต่อที่ลาว HD นะครับ ส่วนวิ่งรูดตัวอื่นหลุดเนาะนะครับ เข้ามาตัวรองเขาคือเลข 1ลาว HD นะครับ ผลออก 99485 นะครับ 99485 มันเขาไม่เข้า 45 เนาะนะครับ แต่ว่า 58 ก็ยังมาเนาะแต่ว่าใครจับเลข 5 ตัวเน้นไม่มานะครับ มาที่เลข 5 58 จับไป 38 มา 58 ครับช่วงนี้แนวทางมัน ของผมนะมันหลบนะครับหลบตัวเน้นทั้งนั้นเลย ส่วนใหญ่จะเป็นเลขเด่นนะหลบ นะครับ ไม่หลบก็เบียดไปนี่แหละ ครับต่อที่ลาวสตาร์นะครับก็ถือว่าเข้าเนาะ58 นะครับ 58 ใครวินก็เข้านะครับ ใครจับชุดก็เข้า 58 ต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ นี้ลาวสตาร์ผมบอก เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับถ้าได้0กับอะไรก็แล้วแต่ ยกเว้น09นะครับให้ลด1แต้ม นี่ได้07บวกเพิ่ม1แต้มได้8นะครับตัวที่มาก็คือเลข8 7ก็มานะครับ1ก็มานะครับ7ระวัง1ก็เข้าที่12ให้8มา ส่วนตัวที่ผมเน้นไม่มาเห็นไหมครับมันหลบนะครับ ส่วนใหญ่เห็นไหมตัวที่มันหลบตัวเลขเด่นตัวที่ผมเน้น ช่วงนี้ไม่ไหวเนาะนะครับ <laughs> ลาวทีวีลาวHD ลาวสตาร์นะครับหลบเก่งเหลือเกินคนออก แต่ว่า เดี๋ยวผมหาแนวทางใหม่ตอนนี้ลงแนวทางใหม่ให้แล้วนะครับ เวลาเดียวกันกับลาวทีวีใกล้ๆเคียงกันก็จะเป็น กินเช้าเนาะนะครับแต่ว่าผมลงคลิปไปแล้วนะครับ ว่าเป็นแบบนี้ไม่ไหวนะครับสำหรับแนวทาง นะครับ แต่ก็ยังลงให้เหมือนเดิมนะครับยังลงให้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าใครไม่ไหวก็ผ่านก่อนเนาะแล้วก็ลองไปเล่นแนวทางหุ้นดูก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็ลงให้แล้วนะครับเป็นหุ้นกินเช้า VIP กับหุ้นกินบ่าย VIP นะครับ ส่วนใครอยากได้แนวทางปกนะปกเช้าก็ คอมเมนต์ใต้คลิปมาเนาะนะครับคอมเมนต์ขอเข้ามานะครับเดี๋ยวผม ตอบกลับไปให้นะครับ เพราะว่า จะให้ลงคลิปทั้งหมดแล้วมันไม่ไหวนะครับแค่ ไม่กี่คลิปที่ผมลงให้นี้มันก็ใช้เวลาเยอะแล้วนะครับในการลงคลิปนะครับแต่ว่าลงมากกว่านี้ก็ เดี๋ยวก็มีพวกเขาเรียกว่าอะไรในคนกลุ่มที่เขาไม่พอใจมาคอมเมนต์ เหมือนชุดที่แล้วนะครับ เขาบอกที่เขาคอมเมนต์ <laughs> ว่าออกเป็นเจ้าของหวยลาวหรือไง เพราะว่าผมให้แต่แนวทางลาวไง ส่วนใหญ่จะเป็นคนเสียผลประโยชน์นะครับก็มาคอมเมนต์นะครับแบบในเชิงแบบนี้ นะครับก็จะเป็นพวก เจ้ามือหรือห้องรับซื้อนะครับ ที่เขามาคอมเมนต์ ก็ไม่ว่ากันนะครับท่านไม่ทำการบ้านเองนะครับแต่ว่าแนวทางเข้าท่อม รับเขาเรียกว่าอะไรรับซื้ออย่างเดียว นะครับ ส่วนใหญ่คนที่เขารับซื้อนะเขาทำการบ้านดีนะครับ สังเกตดูบางทีเลขปิดนะครับปิดแม่นด้วยนะครับ ส่วนคนที่เขาเรียกว่าอะไรเจ้าที่โลภมากรับอย่างเดียวไม่ปิด พอโดนมาเต็มๆปิดเว็บหนี มันจะเป็นซะอย่างนั้นนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับก็พูดไปเรื่อยเนาะนะครับก็ทักทายสมาชิก FC นะครับ ไม่ใช่ว่าเปิดคลิปมาก็เจอคำเดิมๆซ้ำๆซากๆ <laughs> แต่มันก็ต้องพูดนะครับเพราะว่า ถ้าไม่พูดนะครับมันจะกลายเป็นคลิปหลอกลวงนะครับ เพราะมันไม่มีที่มาที่ไปของตัวเลขนะครับ <coughs> ว่าเลขมันมาจากไหนนะครับ ผมก็พูดทุกคลิปเน้นทุกคำนะครับคลิปของผมนะครับ เรามาดู วันที่ 12 เดือน 12 เนาะ 2568 ส่วนแนวทางนะครับแนวทางไหนถ้าว่าผมตอบ คำนวณได้นะครับเดี๋ยวผมก็ถ้าว่าท่านอยากได้ก็ถามเข้ามานะครับคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามานะครับ แนวทางมันก็ การนำสูตรผมก็ทำแทบทุกแนวทางแหละแต่ว่า มันจะลงทุกแนวทางมันลงให้ไม่ได้นะครับบางที มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นแนวทางที่ ต้องระมัดระวังในการลงคลิปนะครับคำพูดคำจา และเป็นบางคำนะครับจะพูดไม่ได้เลย นะครับก็เหมือนรัฐบาลไทยนะครับบางคำบางพูดมันก็พูดไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ทุกวันนี้ถ้าท่านเข้าไปดูในเฟซนะครับในเฟซบุ๊กเนาะตอนนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ หลาย อาจารย์ท่านเยอะนะครับตอนนี้แนวทางมีทางเลือกเยอะนะครับ ตรงไหนแม่นก็ ดีเนาะนะครับ จะได้ช่วยๆนะครับไปช่วยกันนะครับหาเงิน นะครับ FC ก็อยากถูกกันเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วยเนาะนะครับ มาดูลาวทีวีนะครับ ลาว HD แล้วก็ ลาวสตาร์ ครับก็3แนวทางเนาะ นะครับถ้าว่าแนวทางไหนหลุดนะครับในเวลานั้นนะผมจะพยายามหาแนวทางอื่นมาลงให้นะครับ ส่วนตามจริงแล้วแนวทางลาวมันเป็นของเอกชน นะครับไม่ใช่ลาวพัฒนานะครับจะเป็นลาวทีวีลาว HD ลาวสตาร์พวกเราเนี่ยเป็นของเอกชน มันไม่เหมือนหวยหุ้นนะครับ หวยหุ้นมันออกตามกราฟใช่ไหมใช่ไหม ออกตามกราฟตามผังที่ เขาว่าตัวเปิดตัวปิดนะครับในหุ้นนั้นนะครับ มันหลอกไม่ได้เนาะอันนั้นนะหลอกยากนะครับ แต่ก็ไม่แน่เราก็ไม่รู้จากเทคนิคของเขาเนาะ ครับเรามาดูลาวทีวีวันที่12เดือน12พ.ศ. 2568นะครับ วันนี้เลขเด่น ผมอยากให้ตัวเดียวนะ <laughs> ใน5กับ6นะครับ ผมเน้นในที่เลข6นะครับ เน้นในที่เลข6ตัวประกบนะครับ2 3 4 2 3 4จุดที่เจาะนะครับ6 2 6 3 6 4 3ตัวผมจับได้5 6 3แล้วก็6 6 3นะครับสำหรับแนวทางลาวทีวีนะครับก็มีแค่นี้เนาะ <coughs> ตัวหลักๆที่เน้นได้ก็คือ6 3ก็ระวังเลขเด่นอีกตัวด้วยเนาะ6 3 5 3ก็ได้นะครับ จุดนี้นะครับ กับต่อที่ลาว HD นะครับ ตรงนี้เสียงผมแหบลาว HD นะครับเลขเด่นผมให้ที่9กับ6ก็เน้นในที่เลข6นะครับ ส่วนตัวประกบ8 8 4 5นะครับ เน้นไปที่เลข 6 ก็ติดเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับ6กับ9ชอบมาด้วยกันนะครับ68 64 65ครับก็ติด69 96ด้วยนะครับ ตัวที่นี้ในผมเน้นในที่68นะครับ68จะเป็น368แล้วก็468จุดที่เน้นได้ก็คือชุดนี้นะครับ68เลขเด่นอีกตัวก็ เป็น98นะครับจะจับเฉพาะตัวที่ผมเน้น ตัวนี้ก็53 63จับแล้วนะครับตัวนี้ก็68จับแล้วเหลือ9 98ครับเดี๋ยวมันจับไล่เอาใน ตัวประกบก็ได้เป็น98 94 95 68 64 65นะครับ บางทีการเขียนเลขมันก็เขียนลงไปเยอะนะครับแต่ว่าตัวที่ผมเน้นให้ก็หลักๆก็เหมือนมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก ท่านอื่นที่เขาให้นะครับก็คือว่าให้เลขตัวเดียวแต่ผมก็เน้นที่6แต่จับว่าเม็ดเดียวจริงๆก็คือ68นะครับ แต่ว่าการให้แต่ละท่านนะครับให้ไม่เหมือนกันเนาะ นะครับท่านก็สังเกตเอา บางทีท่านก็เอาแต่เลขเด่นไปจับกับเลขของท่านเองก็ได้ไม่ต้องดูตัวที่ผมจับก็ได้นะครับ ครับต่อที่ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ก็ ให้1กับ7จะไปที่925ตัวประกบครับ เน้นไปที่เลข1ก็จะเป็น19 12 15 3ตัวจับให้ชุดเดียวนะครับสำหรับลาวสตาร์14ขอไปกับ419นะครับ ก็ตัวที่เน้นได้ก็คือ19นะครับระวังกลับหัวด้วยเนาะ ผมก็ไม่อยากจะแนะเยอะนะครับ1ระวังเก็บมีอยู่แล้วนะครับ จับ16ก็ระวัง19ระวัง16หรือจะเอาตามที่ผมวางให้ก็ได้นะครับแนวทาง ครับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่ 12 เดือน 12 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ